วงกลมภาพที่ต่างจากพวกใช่ไหมคะไหนเอาข้อหนึ่งวงกลมภาพที่ต่างจากพวกข้อไหนต่างจากพวก
อันนี้ผลไม้อันนี้ผลไม้
เดี๋ยวอันนี้อะไรคะ
ผัก
ทีนี้เราจะวงกลมผักหรือวงกลมผลไม้คะ
วงกลมผัก
โอเค วงกลมนะคะใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวอยู่ที่รอคิวนะคะเอาวงกลมให้ไปหากัน โอเค
E R
ข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปเลยลูก ข้อต่อไปนะคะอันนี้อะไร
อันนี้มา
ม้านะคะแล้วทีนี้อันนี้อะไร
อันนี้เป็นกวิน
อันนี้อะไรคะ
แมว
ทีนี้น้องจะเลือกวงอะไรเอ่ย
วงเป็นกวิน
ลงเพนกวินนะคะเพนกวินวงกลมให้มันมาชนกันนะคะ วงกลมให้มันมาชนกัน เก่งมากว่าเราใช้สิ่งนี้ทำความสะอาดฟันอะไรที่ต้องทำความสะอาดฟันคะลูก
แปรงสีฟัน
แปรงสีฟันอันไหนคือแปรงสีฟันวงกลมเลยค่ะเก่งมาก ใจเย็นๆนะคะ โอเคให้มันชนกันเก่งมากเลยเสร็จแล้วยังคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วขอบคุณค่ะคุณครูก่อนขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าโยงภาพที่มีความสัมพันธ์กันเอาโต๊ะคู่กับอะไรคะ
เก้าอี้
เอาโต๊ะคู่กับเก้าอี้ค่ะ เอาดินสอค่ะข้อต่อไปดินสอคู่กับอะไรคะ
สมุด
สมุดค่ะใจเย็นๆนะคะ เสื้อค่ะคู่กับอะไรข้อที่3ต้องเรียงลำดับนะลูกนะเวลาทำนะคะ โอเคไม้กวาดค่ะข้อต่อไป ใจเย็นๆให้ตรงเลขจุด ต่อไปกุญแจคู่กับอะไรคะยูริ
ลูกกุญแจ
เอาลูกกุญแจ แม่มันต้องคู่กับลูกใช่ไหม อันนี้ถอถุงพูดด้วยนะคะ
ขอถุง
โอเค ข้อต่อไปอันนี้คืออะไรคะ ขอ
คอย
ค่ะทำเองนับเองนะคะนับให้ได้ยินด้วยนะคะ
ไอ้นี้ ไอ้ฝั่งนี้ใช่ไหม
นับก่อนค่ะอันไหนมีมากกว่า
1 2 3
อันนี้มีกี่ตัวคะฝั่งนี้นับด้วยค่ะ
1 2 3 4
อะไรมากกว่า4หรือ3เท่านี้ดูก่อนนะคะ เท่านี้หรือเท่านี้ หมายย้ำว่า4มากกว่า3นะคะ
ไอ้นี่
อันนั้นเท่าไหร่มานับก่อน
1 2 3
อันนั้น3ฝั่งนี้กี่ตัวฝั่งนี้กี่ตัว
1 2 3
อันไหนมากกว่า เอาใหม่นับใหม่ อันนั้น3อันนี้เท่าไหร่นับ
สี่ห้า
1ก่อน
หนึ่ง
<laughs> 2
สองสามสี่
อ๋อ4มากกว่า3ถูกไหม
ดู
โอ้ยแล้วต้องมีสติใช่ไหมคะ สติหลุดนี่ไม่ได้เลยอ้าวหน้านี้ข้อต่อไปค่ะนับค่ะนับก่อน
นับตรงนี้เหรอ
นับเลยค่ะนับยังไงก็ได้
หนึ่งสองสามสี่
ฝั่งนั้น4ฝั่งนี้เท่าไหร่คะ
หนึ่งสอง
เอาอันไหนมากกว่าคะ เอาเลยค่ะมั่นใจค่ะ เวลาทำมั่นใจไปเลยค่ะเก่งมากเลยนะคะ เอาข้อต่อไปคิดเองค่ะ
แมว
แมวนับค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาไม่ให้มารวมกันเขาให้แยกค่ะนี่ชุดที่1ค่ะนี่ชุดที่2ค่ะอันไหนมากกว่าคะ
มากกว่า
เอาเลยค่ะมั่นใจค่ะ
โอ้ย